สบายดีสบายดีพอแมนพี่น้องเอฟซีเบอร์สุกูสคนเดอรบอว่าจะอยู่เนาะฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้องมัน,นีะกระแดดแดะเลยก็ยังอยู่คอนเก่นคือเก่าพี่น้องเลยเมื่อนี้ก็สิมาปฏิการนร้องพิมพ์ให้ฟังจะเล่นเศร้าพี่น้ององูคอนแดดเลยอยู่กับบาร์พามีตอนนี้อู้ก็แดดแทนจะก๊าดตั้งกล้องจกมัน,มนีรแล้วลังขาเอ้ยมั้ยได้อยู่ นางนางซุ้มแซวแม่โคงเนาะพี่น้องกระบะพมีโอ้สวยขนาดกล่องกระเด็นเวร้าเป็นยังบุเป็นยังสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีกระบะพมีเนาะคือว่ากัจจิมาวเล่าเรื่องสบายดีพี่น้องเนาะแมนกับซุ้มเฮาส่วงเศร้าเศร้าเห็นอยู่บอกเห็นเห็นตาจะขึ้นตูดแทะนอนไลค์อันนั้นเห็ดเห็ดเศษมุกกระถาเห็ดเสร็จใส่กับไปงวไลค์พูดเลย เสร็จเป็นม้่อแล้พวกพี่น้องไปกินอันมุกทะวานในกระบะพามีเนาะเมื่อเด็กกสิมมวบาเรื่องนลงพิมพ์ชูฟังในกระบะามีเนาะหลังจากว่านเนี่ยบบอ<ด>ยันผึ่นผึ่นผึ่น,น,น<ด>จ็บแผลเจ็บแผลจนว่าวนาบ่จักอ้วกจักเมาจักยังกันแหละจะเลยแบบแบบอีตน้นคนเนาะวานจะบอกเขาไปเบิ่งค่อยค่อยจนบอกเขาไกลค่อยอีต้นแล้วขยุ่ห่างวันมันนี้เป็นยังไงเนาะอาการอะไร เปินโพลในเฟซบุ๊กจะฟังพี่น้องเสียอ่านจะฟังสบายดีทุกคนวันนี้มาวันนี้พิมพ์มาอเปเดอาการวันนี้ได้อันพิมพได้กล่าวลงจากเตียงนอนเออได้กล่าวลงจากเตียงนอนคนว่าทั้งแรกรู้สึกว่าตัวเองเบาะมะก้าวขาพอออกเหมือนเด็กน้อยกําลังหัดย่างคนว่า <c oughs> <c oughs> เลยดีใจหลายจนน้าตาไหลบวโตัวคนว่า วันนี้เจ็บแผลไม่ปวดหลังค่ะขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจและช่วยเหลือตลอดไม่ทอดทิ้งกันกันขอบคุณเอเวซาลาอายสุดหลอ่อเอเยคึมบาพามีสาวบุญหลายเอื้อังมาคุมานะและทุกคนที่ไม่เอ่ยชื่อขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะว่าอาการมันนี่ดีขึ้นแม่นเนาะยัง <No. S 1> อยากลงเตียงแล้วอยากลงเตียงแมนตัวก้าวขาลงเตียงบันนี่เนาะแมนเบาแด้บันนี่เนาะแมนเบาลีลอบเบาพมีโดยกอดใจเนาะเบาพมีเนาะเอ้ยหัวใจเนี่ยก็คิดนักนองล่าอยู่นี่น้องเลยคิดอะไรบ้างเอ้าเห็นเนาะเข่าไปเห็นอาเจียนเห็นอย่างเนาะจะเห็นบ่เห็นและข่อยเข่าไปกับ เบาเทกับเสาไลเพิ่นค่อยออกมาวานี่หลังจากที่เห็นแดดหนาเราเราเสร้าเรามองเราหงุดหงิดนะก็เลยออกมาวัานโดยอืมอาการเมื่อยแต่ว่าเมื่อนี่นี่ยไข้แน่นะพี่น้องเนาะก,ก,ก็เป็นบางมื่ออะไรเนาะคนคนเท้าผมอะเมื่อดีเมื่อบดีเลยบ่ะพอ,อมี<ด>มันอาการมันกระสบโบีโบกโบกบกบงที่เนาะเปนน<ด>็นึงมาตัดกลางไข่อยังออกไปแม่อารมณ์กระสีหงุดิดเพื่นบล็อกบพลังบล็อกตแต่เมื่อพาตัดไปแล้วโดย หลังจากหามาจะใช้โฟบ,บ็อกเลยวันนี้อาจจะใส่ย,ยาเนาะมันนี้อาจจะใส่ย,ยาอะไรกับไข้แน่นะพีน้องอาการไข้แน่เ <ไข S 2> พราะว่าแม่ไข้แน่กับเอร์ฟอยคะแนนว่าคะแนนว่า,วา,วาวสมมติว่าอันเพิ่นเอาอันน้ำท้องอันออกอ่ะอัน,เป,นเป็นเป็นระบายเลือดนะแห้งซีดีไว้นดะอันนี้อันนี้ยังไหลอยู่เนาะสองขางยังไหลอ,อยู่ย่างเงเลยเลยยังไหลอ,อยู่ก็คือว่าก็ดีเนาะบุคคลเองก็ดี เขาก็ดีใจเขาก็จะคล้องอห่นั่งหายไปว่อยากกลับบ้านเนาะพอนี้เนาะโดยมาหลายเมื่อหลายเวลาขี้หอดบ้านได้พอนี้ก็คือแห้งปลได้เมื่อจะเคลื่อนมันบอกแห้งปลาดีกลับจะเคลื่อนยุบอยู่น้องเลยแม่สบะอังยังสะได้หนีวานี่บอกอันจะจดร่วมใจเบิดนั่นพอเจออยู่นี่ ตามนั่นยูตอนไสอะยเดิมยอดข้างใจ่ายทำอะไรสบายสบายทีอันนี่เงินสดที่แดกครับจากทีทีเอฟที่สวยเรือมาเข้าอะไอันเอาไปจ่ายนอกพี่นอกที่เขาเอาไปจ่ายแล้วนั้นประมาณสองแสนสิบห้าพันแปดร้อยสิบแปดบาทจ่ายทั้งมดท้งมวนเนาะจ่ายทางมดทั้งม้วนประมาณนี้สองแสน สองแสนหนึ 5, ่งมื่นห้าันแปดร้อยสิบแปดบาทเปล่ามีโยแต่ว่าเขาเนี่เขาเนี่้างข้างโรงพยาบาลอีกได้บ้างข้างโรงพยาบา,บบา,างลสมันย่เออเไทยสองแสนแปดประมาณสองแสนแปดและวันนี้มันยังบริษัมนี่พี่นอ้องเขาอยู่โร <c oughs> งพยาบาลมันขาชใจายมันก็เพิ่มกือบุองมือนเนาะพี่นอ้องตกอยู่หาแสนกว่าบาทตอนนี้ ค่ารักษาพายาบาลน้องพิม์ตอยู่หาแสนกว่าบาทเดยอพี่น้องเนี่ยแต่เขายังเป็นหนี้พ่นอยู่ประมาณสองแสนแปดและเข้าใจไปแล้วสองแสนเข้าใจไปท้งวมดทั้งมวนนี้เงินสดเนี่ยยายโรงพยาบาลไปแล้วสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบแปดบาทแต่ยังเป็นหนี้โรงพยาบาลอยู่ประมาณสองแสนแปดจนกว่าพรุ่นี้แม่่ายไปแล้วก็สองแสนหนึ่งสองแสนกว่าบาทยังอีก ไปหนีโรงพยาบาลอีกก3แสนแต่คือเพราะว่าบางคนเข,ข,ขาเข้าใจผิดบแบบหลมแสนสองแสนมันโบแมนที่เขาที่เขารักษาม,มาตั้งแต่ต้นนะนะาหนูอ่าพอเ่าเห็นยูทูบบางคนเป็นไปบอกมันมันโบแมนเราพี่น้นองก,ก,ก็เลยอยากมาวนันซ้ำเนาะแล้วกับบันี้มีพเพื่อนก็ฝากเงินมาวันเนี่ยทำเจ้าหมื่นหนึ่งน,น,นะบังคับมีอ่าอายใจดีอยู่ทางฝั่งไทยโอ้คนฝั่งหมืนม่นเอฟแลนออโต้หนึ่งพันบาทนำพื้นว่าให้ ขึ้นเท้านี่แหละซื้ออยู่ซื้อกินเนาะตามที่แจ้งไปแหละกัอีนมื่นหนึ่ง<ม>กับอกเป็นเงินสมทบค่าหักษาสวิษีโดยกัมือกรหันกับที่ว่าเท้าอันแจ้งไปนะ่ะอาจจะดีเนาะอาจจะดีอยู่บริลัมทันหาคือมาแจ้งไปมือกรหั่นนี่เนาะเลยกับประมาณนี้แหลยะยอดที<ม>่ว่มาเพิ่มนี่เนาะเลยกับบล็อเดียวสกิมจะออกกับตู้ชิดเหมือนกับพันเอสเนาะสไลน์เนาะ <thôi S 2> พอชิ้แยกเอามันเลขอะไรสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพอจะได้แผนเนตัดยอดนีตัวนี้เป็นเงินเรือตอนนี้เก้าเป็นเ็ดก็กเป็นคนแยกเงินไว้ตลอดียพผักมากแจโจ๊อกเงี้ยมันโอกกับมันสียรอบนี้ฮะก็ชีได้อยู่ประมาณเดสืุกตรง ตังนียบ่มีตังียม่เป็นยังเนามันงันอ้จจกอาใจดีทางบักพมีเนาะมือหนึ่งสองส่หกแปสอ่ามีแต่เงนอกพิมพ์เที่ยวเอ้ยมีแตกสายเงี้ในคนโยโเนาะตายบมีเงินก็ตายถิ่มท่านได้บคมีเงินเอซะ เป็นยางบอลใจจุดเ,เนาะเรียบร้อยคือมออตัวละห้าสิบาทลาวการเงินของพี่อยู่สิงคโปร์เด้อสองพันเพิ่มมาเนาะส่ปรผสมของนา้าาเาพมื่อเออเออพี่ใจดีดยอยู่สิงคโปร์อีกสองพันเนี่ยอาจจะใช่ไหมมารวมกันละไม่เช่อะไรเนาะเอาทองเงินมารวมกันเงินถุกบาทจนแยกออกมาแ่ออกมาให้เป็นคาที่ใจรองพิมเนาะแต่กันหน้อยห้าสิบาทหนึ่หนึ่ง ห้าส tamam. e ิบสามป่ะจะต้องนะสเลจะชนสรุป nah, e. ่าเส้นปลายแล้วนงหาเส้นปลาบม่เมื่อเอิรนมันจะมีเพิ่มอีกมันบริวารยูแต่แต่ไอผู้ลงคนว่ะผู้ลองคนว่าเอ้ยออนมันยูยูเต่ละเมืแล้ต้องไล่ใจเพิ่มนะฮใสยา ค่ารักษาน้อ,นนานองพิมพ่นว่าอันยังกาะพลังโคนมันจะมีมีเบอ่์เพิ่อีกเพิ่งออกในคลิปพลังโคนอาว่าสองแสนสินะบอกว่าไปอยากให้บอกละเอียดว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายทั้งมดร,รักษาพยาบาลน,น้องพิมเนั่นทุกอย่างแต่เมื่อมาอยู่อยู่เฉพาะอยู่โรงพยาบาลซีนาครินเนี่ยมันตกอยู่หาแสนกว่าบาทเกือบหกแสนแล้ว <No. S 1> เออและคืออันทั้งตรงไรบอกแล้วว่าค่าใช้จ่ายมันสิบูต,ตบัวมีซอมนี่มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยมีสินะบอกเ่าโน่นนั่นแหละก็คือแบบโอ้เราพี่เรา อาบ่ามีจะลองหนักมือปั๋ยปั่นตัวนีเสียงดวงเสียงนะบุ๊คนาคตมงชอบอะไรอันนี้อันนี้เงินใหม่ร้อนทำมดล่าสุดม่อันนี้เนื้อจัดจัดเข้าใจมั่นเข้าใจเมื่อนะหามื่นโดยกับหาลาหาซีฟเนาะจะแจีงเอฟซีเบิ้งเบิ้งดอกพี่น้องเราจดไว้เป็นฝักเป็นตอนพี่น้อง

<Es> สองสี่หกหกร้อเจ็รยหาสิบรหาสิบพี่น้องสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่สองสีงส่เจ็เจรหาสิเงินปี่ใจดีจากอุบลเนาะคนอยู่อุบลนี่แหละคนเราเป็นฝากมาหนึ่งพัน สอง,สงอกห้าเนาะส่หา้หาเนี่เลยเมื่อน,นี่สองหมื่นห้าพันสองสี่สองหมื่ห้าพันเจ็ดร้อยหาสิบาทเขามีเงินอยู่ตอนแฮนสดมามีกัยังขาดลายอยู่เนาะก็ยังขาดลายอยู่โอ้อจดรายก,การวันท,ที่่าไรปรเมาณนี้สี่สี่หกเราไปวันที่ห้าห สอ,อง,งมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหาสิบโอ้กี่เจ้าคะโบมีเงินเอ็ซีเอาพิมกันออบอลล็อดแล้วต่อฝากคนยังใจดีเนาะติดตามส้มฝากอะไรกดแชร์ให้ไงสองมื่นตอนนี้กันยังขาด 5, 5. อยู่ตอนนี้ขาดลายอยู่เงินนี่ข้างใจอยู่ยังสองแสนเจ็ดใหญ่ไปแล้วสองสองแสนสอง คือคือตอนนี้นะทีว่าลายเห็นเขาบอกลาเห็นนี่แหละเท่าไรก็สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเพราะทีว่าไรยจ่ายทำนะสองแสนสองแสนสองสองสองแสนสิบแปดพันได้สกกี่บาทีเนี่ยสองแสนเท่าไรวะเขาจ่ายไปแล้วกี่เด้อที่เขาจ่ายไปแล้วนี่มันสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบแปดบาท าจไปแล้วยังเป็นหนีวินีบินป่ายไว้เมื่อวานนี่สองแสนเจ็ดสิบพันสองแสนเจ็ดสิบพันหลังจากที่เจ้าสำลับนะฮะหมื่นกับหารหสิบสองแสนเจ็สิบันใองแสนเจ็ดหมื่นบอกเกาหัวแล้วหาแสนกว่าเนาะแมนหาแสนกว่าหมื่นต้องสรุปยอนอีกฟ้ตัดยอดมันิเพิ่มมใหม่แต่กะ การยังบู๊มันสิเพิ่มมากตอนนี้เนาะเพราะว่าออกจากห้องไอซียูแล้วนะซิบุนัสน่ะซิบอไลปันนี่เนาะคืดวานะเดี๋ยวเดี๋ยวชิมาเบิ่งฟังว่าะราให้ฟังวันยังเขาดูว่ามันสิเพิ่มมาก่านนีิบูอมันอัน็ได้แล้วเพราะว่าเด็กอนดูน้อะกับคาคาตัตเน่ซีบอไลนาะเพราะว่านี่เพราะว่าทุกคนใช้ยาบำรุงเพราะมีใช้ยาไลตัวดู่ามีอย่างตัวนี้อาการกดเจ็บมือนี่เนาะยาบมรลุร่างกายฮะ อย่าบปรู high, mm ้ร่างกายือสิแพงอยู่บ่เนาะไม่หงด้วยกันละนะมันกัน่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆางเนาะเพราะว่าได้ส่ยาคัดเราไร้ส่ก็คือว่าคือนอนนอนเพล่ยนเรียนริไซ้ยารลายตัวมากอะร้ายเนาะที่ทีนักกันนี่คือพาตัดได้บึ่งเนาะหม้อควายยูมันนักแสดตตอนพาตัดเลัออกมากองธรรมดามันกาสบัลายกันในาะ เป็นอะไรสก,กิมอุกอยู่เลยเป็นอีลายยังเป็นอยู่สองเซนเกือบสามเซนเนาะพี่น้องยังบรเิเวเกือบสามเซนบาทยังบร,ริเวรวมยอดใหม่สีสรุปใหม่เขาเป็นต้องเป็นต้องสามมือตัดยอดเนาะอีกมือ่อืนอนน่นช่วงให้ไปตัดยอดเนี่ยมันชุดโบแมนใสยอดเก่าเดี๋ยวแตงสิพาเอฟซีไปเบิ่งมันระยอดใหม่เท่าน่นั้ง นีสะอพไรายเห็นเนาะแมนแต่แสี่วันยังคันใจสองแสนเท่าได้ก็สองแสนเจ็ด,แ,จดแต่เขาจ่ายไปแล้วก็กสองแสนห่าพันแปดร้อยสิแปดวัตต์แต่เขาจ่ายไปตั้งแต่เขามาอยู่ซีนาคลินน์ี่นะอ่ามีตรวมเบิรเนาะเป็นเงินที่เอซสวยมากทุกบาททุกสตาง สู้ต่อไปเนะต้องสู้เป็นเงินเอฟซีฝากมาถูกบาททุกสตาแตนซวยเรือซวยชุดสิตน้องพิม,มนะนะพ์มาแนนหน่องพิมหน่อ<ด>ยเดี๋ยวให้น้องพิมพ์เบาได้ออกกองได้แจงเสียน้องพิมพ์นี่มากเก่าวขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเอฟซีเนาะบารมีเนาะตอนนี้เพื่อกันยังอยู่เพื่อนยังว่าออได้เพียเว่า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 ได้อยู่แต่กะอยากให้เล่นหนาฝกมือขอบบุญขอบคุณเอฟซีภูมิพระคุณทุกคนนะนะพี่เนาะแต่ว่าส่งนี่คือยังขายพอได้คือเขาว่าเนาะพี่เนาะเนี่ยมองก็ยังห่างอยู่ แต่อยากไอ้โหก็โทรถามเพิ่นแม่นโทรถามว่าอันิ้ไมอเฮเพิ่นน้องพิมพ์เนาะแม่นพิมพ์คนเดิมเพิ่มเติมท้องโตท้องแวบบัดนี้ก็คือสิเปียนสายาใหม่พิมพ์ท้องแวบแล้วบัดนี้พี่น้ององแบนเนาะสวยแล้วบัดนแม่นๆการก็มื้อนี้ก็ือว่าดีขึ้นเนาะ อ่าคะแนนผลเอกสมทบซอยเลือกเขามะนองพิมพ์กันยังฮับกับเก่าเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กะอุ๊กเนาะทางเลือกทางเลือกสุดท้ายกันยังยังจะชีวะเสนอมันยังขาดลายอยู่จริงๆเหาก็อยากมาใส่หนีเพื่อให้มันได้ร้ายที่สุดนั่นแหละพี่น้องเท่าประยากเป็นหนีประหยากเป็นภาลัยเพื่อนเนาะคือเพื่อนกับภาลัยก็ไลายเลยเนาะเพื่อนเพื่อนอหักซาเฮาดีนี่ถือว่าดีแล้วนะบะหมีนะโดยอ่าถือว่าดีชุดยอดแล้วเพื่อนหักซาเฮาหายๆอยู่นะแม <Man, man. S 1> นแมนพะฉะนั้นเฮาต้องหาเงินมาอีกเพื่อว่า ครับมีผูญญ้ใหญ่ใจดีหรือเอฟซีสวยเรือมาหลายๆคนกับสิพอกับเบิร์ก่อนวัดจะหนีหานงพิมพ์กับบ้านน่ะสิไซหนีได้หลายสำแดงเนาะเพราะว่าเขาก็ยังอยู่นี่อยู่แน่น,นละกะห,กหนึ่งมาสกึมคิดในใจนะบอกกับพี่พี่เอฟซีผู้ใจดีโทรมาว่ากขาคือบ่อยากไปหนีทางโรงหมอพันลายเพราะว่าเขาอยากปลดหนี้ได้หลายที่สุดผ่อนไปใ<ด>ห้มันได้ที่สุดเพื่อเขาบ่อยากเขาบ่อยากไปหนีเบ่อยากเป็นภาระให้แกเพิน่นคือว่าทำให้ผู้ใหญ,ญ่ทำให้อัน พี่น้องชาวลาวมารักษาอีกก็เสด้โอกาสรักษาเมื่อหนาฮนะจาจนกระทั่ามาเป็นหนีไปข้างเขาบ่วยใจเขากลับมือเลยแบบนี้คือได้หลายคนเหตุผลมาเนาะเผิ่นเ่นเาเนี่ยมันสถือแบคลทีเรียเปานมีเป็นหนีเพิ่นกะหา้าว่าเพื่ออยากงานซักก้นเนาห้อง,งมองนะ่ะแต่บางทอเพื่นก็ต้องเบิ่ง้าใหายใจเจ้ามาติน,นีแล้วพากกันเมื่อเมื่อสินะบฮาพิชอบนะนะเมื่อหนาผู้อื่นมาซาสิมาหมาหกษานี่มันก็บ,บริหักษาเได้ป่ะนี่คือสลายกับชุ่มว่าข้นซื่อคนล่าเนาะ กระสีบแบล็กลีดเลยพี่นอ้องเพิ่นกระสิเบียรหักษากระโบตีเพิ่นเพราะว่ามาสร้างหนีแลาา้วโบไซน์เอาไงเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาหักษาก็อยาให้มีพ่อที่ชอบซอยกันคือนอนพิมพ์คือการพี่น้่แจ็คสิเดห์ฮะแจ็คสิเดห์สำแดงนอนเดี๋ยวเดีวต้องต้องทามเอสาลาดกดเอสาลาดสีด่ในซอยมาจากบา้านกระสีแจ้งแจ้งเอสาลาไปว่าคาคาทานี่ยังเท่านี้กระเพือกกับกระสิมีผู้ใหญ่งจดีซอยเรือมาสำแดงกระแต่บุญตะกรรมแหละอันนี้ก็เหนื่อยพี่น้องจะกินก็ได้แต ซอยหรือกะเด็นจำเนีมม่แหละเป็นสะพานบุญให้จำนี่แหละบ่พอมกคือคือบ่พรมีเ้าเลยเนาะสูตรอไปนไนเนาะเป็นจังไดเห็นจังเลยแมนเป็นซอยห้าสุดอาทิตจะซอยเนาะแผ่นนองเนาะสไลาย,นนยเนาะซอยพื้นที่พิ่นกระดายเอากระดิ่เดียบ่พายามซอยเพิ้นคือมาให้มัน,นอยที่สุดอ่าตอนนี้สองเซนสองเนเจ็ดเนาะสองเซสเนเจ็ดเ,เ,เ,เอากระดิยาม ให้หน่อยที่สุดเลหละพนี่น้องเลยคืออันนี้กเห็ดคิปเพื่อรายละเอียดเราจะพิ่มนอกว่าแมน่าใช้ใจยอด้าเลยค่ะยังทอด้าคือจ่ายไปเท่าไรแล้วสองแสนแสนหนึ่ง0มื่นห้าพันแปดร้อยสิบแปดบาท,ทจีจ่ายไปแล้วนี่สอ,อ,องแสนโมเห็นประเด็นมันมืดมา นี่อันนี้เขานี่เขาล่าสุดเลยพี่น้องโซกึมไรเบิ่งกับโซไลน์ย่างข้างเบิ้นชองเซนเจฟแมนที่ว่านักนี่คือนักผ่าตัดเรียน้องไลเพราะผ่าเทเราไงแห้งเนาะมันผ่าซองเกลือดิซองเกลือเกลือแรกเอาเอาอันน่าออกก่อนใหญ่ออกก่อนใหญ่ออกรอบที่สองกับไปเลาะออกอีกบอกวางไข่วางไข่ออกเนาะซองเกลือมาเจอหนึ่งได้ผ่าซองเกลือแมน บริเวณซีเตอร์ทางอันเก่าโอ้ยเราพี่น้องเนาะอันเก่าก็พาออกหกสิบเซนเหมาะจะกี่นนะห้าสิบสามสิบเซนมาหนี้อีกมีจังหวะหายกำลังใจกันทะเลเนาะยังไงกันข่าไปมีแจะหายกำลังใจเพื่อนสู้มีน้องเลยสู้ไปน้ำกันข้าน้องพิบข้าน้องพิบถ่ายคลิปตอนนี้เขาจะให้เราถ่ายคลิปอยู่บอมี ไปเห็เราเอ็นกับเอฟซีแล้วให้เราข้อความ,วามเหลือเองนะนะเอ็นเพนผู hey, hey. ้เกี่ยวเองนคือสี่น้นองอันนี้พร้อมเืลื่อนขึ้นมากพี่น้องโอเคพร้อมไพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บอกหามโฆษณาให้เด้พี่น้องด้วยรอย,ยแล้วก็เป็นกำลังใจเขาเนยจนกว่าเขาสิพาน้องพิมพ์กลับบ้านเนะาะบอกว่ามีเน,ะนา,า,นาะาแล้วแกับภาวนาจะหายไปเลวก็จะหายหาเงินมสาสนี่อนนี้มันครบอะไรพี่น้องหยุดบาศอย่าเป็นหนี้เป็นชินบอย่าเป็นภาระาให้แกเพิ่นพี่น้อง กิประณนีแหละพี่น้องคลิปนี้จะคลมกับบะหมี่กับซอสไกับซีเรีคอลาพร้มกัพี่น้องตุกอนทุกๆกันคนลิปหนะสบายดีสบายดีอาวอีกท่า